ช่วงนี้มี อาจารย์กรรมฐานหลายตัวนะ คอยเห่าคอยหอน เตือนสติ จะได้ไม่ต้องนั่งหลับ ท่านไปสังเกตดูใจตัวเองนะเวลามีอารมณ์กระทบอย่างเงี้ยนะ สติสัมปชัญญะทันไหม ไอ้ที่เรียนมานี่ เวลาเจอสถานการณ์จริงนะมาใช้ประโยชน์ได้ไหม ธรรมะก็ฟังมาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยนะ เวลาเจอสภาวะ ที่ไม่น่าชอบใจทั้งหลายเนี่ย ทันหรือเปล่านะ นี่ต้องไปสังเกตดูตัวเอง เราไม่สามารถที่จะไปจัดการ อารมณ์ที่จะเข้ามากระทบได้นะ จะเสียงหมาเห่าจะเสียงนกร้องจะเสียงเพลงจะเสียงอะไรก็ช่าง ก็แค่อารมณ์อย่างหนึ่งแค่นั้นนะ ห้ามก็ไม่ได้ หนีก็ไม่ได้นะเราจะอยู่กับมันยังไงอ่ะ นี่แค่สถานการณ์หนึ่งแค่นั้นเอง ซึ่งเราจะต้องเจออีกเยอะแยะนะ อารมณ์ที่ชอบใจ ที่ไม่น่าชอบใจเนี่ย อารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจนี่ไม่เท่าไหร่ยังไงก็ไม่อยากจะอยู่กับมันอยู่แล้วนะ พยายามที่จะหลบเลี่ยงพยายามที่จะหลีกหนีพยายามที่จะจัดการกับมันอยู่แล้วแต่ว่าอารมณ์ที่น่าชอบใจนี่น่ากลัวกว่านั้นอีกนะ มันจะจมไปกับมันแล้วก็ เพลิดเพลินพอใจยินดีนะ อันนั้นน่ากลัวก็เยอะนะ ถ้าหมามันเห่าแล้วมันไม่ สะเทือนมาถึงใจนะ หรือเห่าแล้วก็รู้ทันอยู่นะแปลว่าสติสัมปชัญญะใช้ได้ เวลาเสียงแรงดังมานะไม่สะดุ้งสะเทือนแปลว่าจิตใจมั่นคงพอ ถ้ารู้อยู่นะไม่ใช่นั่งหลับ ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่งั้นนะ ถ้ารู้ทันอยู่ใช้ได้ นะแต่พอกระทบทีผวากระทบทีสะเทือนไปหมดนะ วุ่นวายไปหมดทุรนทุรายหงุดหงิดรำคาญอะไรนะแปลว่าใจยังไม่มั่นคง ท่านก็ต้องไปเฝ้า สังเกตดูใจตัวเอง นะต้องอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายได้ด้วยใจที่มันสงบ อยู่ท่ามกลางความร้อนได้ด้วยใจที่มันเย็นอยู่อย่างนี้นะนี่ก็ใช้ได้ จริงเราอยู่ร่วมกันจำนวนมากอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์อะไรให้ต้องแก้ไขจัดการอยู่ตลอดเวลานะ โดยเฉพาะการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะ น่าชอบใจไม่น่าชอบใจนะ น่าจะกระแทกเข้ามาที่ใจของเราเนี่ยแหละ ถ้าอยู่ตรงกลางระหว่างสิ่งที่น่ายินดียินร้ายเหล่านั้นได้ นะแปลว่า สติสัมปชัญญะมันทัน แต่แกว่งไปในทางยินดีหรือยินร้ายแปลว่ามันใช้ไม่ได้ จริงทั้งโลกก็มีอยู่แค่นี้แหละ อารมณ์ที่น่ายินดีอารมณ์ที่น่ายินร้ายมีอยู่แค่นี้ นะจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง108 1,900ในกิเลส 1,500 ตัณหา108เนี่ยนะ เอาเข้าจริงก็มีอยู่แค่สองเรื่องนี่แหละคือ ความยินดีและความยินร้ายนั่นเองเวลามันกระทบเข้ามาเนี่ย น่าชอบใจไม่น่าชอบใจก็ขอให้เกิดความยินดียินร้ายนะ ถ้าเราไปสังเกตดู เข้าใจมัน แล้วก็ไม่ให้ค่ากับมันนะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ทันอยู่อะไรเกิดขึ้นก็รู้ทันอยู่ ไม่จมไม่ลอย รักษาความมั่นคงภายในอยู่ได้นะใช้ได้ มันเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้นะ เวลาเราฝึกจิตตัวเองหรือเราเวลาเราอยู่กับโลกเนี่ยนะ เลือกไม่ได้สักอย่างมีแต่ยอมรับแค่นั้นแหละ ยอมรับได้ก็ทุกข์น้อยยอมรับไม่ได้ก็ทุกข์มาก นะหรือยอมรับได้ก็ไม่เป็นทุกข์อะไรไปกับมันอย่างเงี้ยนะ อยู่แค่นั้น นี่คำว่ายอมรับคืออะไรยอมรับความเป็นธรรมชาติของทุกอารมณ์ มาแล้วมันก็ไปมีแล้วก็ไม่มีเกิดแล้วก็ดับนะ นี่คือการยอมรับมัน ยอมรับแบบสนิทใจจริงๆนะไม่ใช่แค่คิดเอา นะคิดให้หัวแตกก็ไม่ยอมรับนะ ในการที่จะยอมรับ อารมณ์เหล่านี้ได้ก็แปลว่าต้องเรียนรู้จนกระทั่งเข้าใจมันจริงๆนะไม่ใช่วิ่งหนีมัน ตราบใดที่ยังไม่เห็นตามความเป็นจริงนะ ยถาภูตญาณทัศนะเนี่ยนะ นี่เป็นตัวเริ่มต้นของตัวปัญญานะตัววิปัสสนาญาณทั้งหมดนะ เห็น ตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริงนะจริงยังไงจริงอย่างที่มันเป็นอยู่นั่นแหละ มันเกิดแล้วมันก็ดับแค่นั้นแหละ มันจึงไม่มีเสียงหมาเห่าไม่มีเสียงนกร้องนะ ไม่มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะ มีแค่คลื่นเสียงมาเท่ากับโสตประสาทจิตก็ไปรับรู้นะตามความเป็นจริงก็มีอยู่แค่นั้น บางทีเสียงหมาเห่ากลายเป็นความเพลิดเพลิน สนุกสนาน เวลามันหยอกล้อเล่นหัวกันอะไรเงี้ยนะ บางครั้งเสียงหมาเห่ากลายเป็นความน่ารำคาญในเวลาที่เราต้องการความสงบนะ แม้กระทั่งเสียงอื่นๆที่เราเคยพอใจก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจขึ้นมาได้นะที่เสียงก็คือเสียง จะพอใจไม่พอใจก็อยู่ที่ว่า มีสติรู้ทันไหมใจขณะนั้นมีอะไรขับเคลื่อนอยู่ นะรักโลภโกรธหลง หรือกุศล อันนี้ก็ต้องไปดู สภาพจิตของตัวเองให้มันชัดๆแค่นั้นนะ เราจะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่ทั้งตลอดทั้งชีวิต นะถ้าไม่ฝึกตอนนี้จะฝึกตอนไหน นะไม่ได้แปลว่าถ้าเราหลบเลี่ยง สิ่งที่ไม่น่าพอใจหรือน่าพอใจเหล่านี้ได้แล้วมันจะไม่เจออีกไม่ใช่ มันก็จะเจออย่างเงี้ยเนืองๆไปเพียงแค่เรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลง สตอรี่ที่มันเปลี่ยนไปแค่นั้นแหละ นะแต่สภาพ ความชอบความชังที่อยู่ภายในใจเราเหมือนเดิมทุกอย่าง อวิชชาตัณหาอุปาทานยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะโลภะโทสะโมหะก็ทำงานอยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้ต้องไประวังให้ดีระวังใจตัวเอง นะสำรวมระวังนะ ไม่ได้แปลว่าปิดหูปิดตา ปิดอายตนะไม่ใช่ เปิดให้มันกว้างเต็มที่นั่นแหละรับรู้เรียนรู้ทำความเข้าใจ เฝ้าสังเกตดูอยู่ จนกระทั่งยอมรับความเป็นจริงขึ้นมาได้ว่ามันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนั้น นะถ้ามันยอมรับว่ามันก็แค่ เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งแปลว่ามันเข้าถึงธรรมอย่างหนึ่งแค่นั้นนะไอ้ธรรมะธรรมดาธรรมชาติมันเรื่องเดียวกัน แค่นั้นเอง แต่ธรรมชาติเป็นอยู่อย่างนี้ธรรมดาเป็นของมันอยู่อย่างนี้มันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น นะมันทรงสภาพของมันอยู่อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะแปลว่า เข้าใจธรรมะจริงๆนะ ไม่ใช่ธรรมะที่เกิดจากการไปอ่านไปฟังมา พิสดารพันลึกอธิบายไปร้อยแปดพันเก้านะ เรียนกันทั้งชาติก็ไม่จบนะโดยเฉพาะในคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ย เรียนให้ขนาดไหนก็แก้ทุกข์ไม่ได้นะถ้าไม่เอามาใช้จริงๆเนี่ยนะ เรียนนอกย้อนกลับมาดูข้างใน นะจิตเจตสิกรูปนิพพานอยู่นี่หมดนะ เอามาใช้เป็นประโยชน์ โทสะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเวลา ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้ในคัมภีร์นะ ปฐกถาฎีกาอนุฎีกาอะไรก็แล้วแต่ นะอะไรคือวิเศษลักษณะของมัน อะไรคือสามัญลักษณะอย่างเงี้ยนะ เวลาเราอ่านเราก็จะทึ่งโอ้นี่คิดได้ยังไงครูบาอาจารย์ ได้แต่ทึ่งนะทึ่งกับปัญญาของชาวบ้านเขาปัญญาของคนอื่น แต่มันเกิดปัญญาภายในให้กับตัวเองหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูตัวเอง นะอ๋อนี่โทสะมีลักษณะเฉพาะอย่างนี้ โลภะมีลักษณะเฉพาะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่พอไปเห็นวิเศษลักษณะของเขาแบบนี้นะลักษณะที่มันเฉพาะตัวของเขาอย่างเงี้ยจะเห็นว่าอ๋อ นะอาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นพอมีอารมณ์อย่างนี้มากระทบ นะสภาพจิตตั้ง เป็นอย่างนี้นะเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะนั่นนะ พอไปดูเขาจริงๆก็จะเห็นว่าอ้าวมันไม่มีใครเป็นอะไร มันมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่ตลอดเวลา มันจะค่อยแจ่มชัดขึ้นมา เลิกยึดถือว่าเราเป็นโน่นเราเป็นนี่เองเราโกรธเราอิจฉา เรานี่มันน่ากลัวนะ แต่ไปเห็นความโกรธความอิจฉาความสุขความทุกข์อะไรที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยไม่เป็นอะไรไปกับมันเนี่ยไม่มีใครต้องเป็นอะไรไปกับมันได้เมื่อไหร่นะนั่นแปลว่ามันเข้าใจธรรมะที่แท้จริง ไม่ใช่ธรรมะในคัมภีร์ นี่ต้องไประวังไปดู ไปเฝ้าสังเกตดูอยู่เนืองๆมันจะค่อยแจ่มชัดขึ้นมาเอง สำนวนพระท่านใช้คำว่ารู้แจ้ง แทงตลอด ไม่ใช่รู้จำ ไม่ใช่แค่รู้จักนะต้องรู้แจ้งอ๋อเป็นของมันอย่างนี้นี่เอง มันไม่มีคำอธิบายอะไรหรอกนะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อแค่นั้นแหละ นะมันก็วางลงไปเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรเพราะมันเข้าใจแจ่มแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดแล้วแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะมันก็จะวุ่นวายอย่างนั้นแหละ นะอารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจมากระทบกับ เกิดความยินร้าย นะผลักไสไล่ส่ง อารมณ์ที่น่าชอบใจมากระทบก็เกิดความยินดียึดถือครอบครองนะมีอยู่แค่นี้ ทั้งโลกมาเป็นอย่างนี้แหละดูดิมันมีข่าวอยู่ทุกวัน ผู้ชายแย่งผู้หญิงผู้หญิงแย่งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะ พระเอาเงินวัดไปใช้เป็นเงินส่วนตัว ไปเปย์สาวเงี้ยนะไม่มีเรื่องอะไรก็มีแค่เรื่องอารมณ์ที่น่าชอบใจไม่น่าชอบใจนะ ความยินดียินร้ายนะความการยึดถือครอบครองงานผลักไสไล่ส่ง ไม่มีอะไรพ้นมาจากนี่หรอกนะโลกทั้งโลกมันมีอยู่แค่นี้ นะขันธ์ห้าทั้งหมดก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยนะ เกิดดับเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น สังเกตดูเนืองๆทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งสมาธิ นะหรือมีอารมณ์แรงๆมากระแทกถึงจะดูมันสักทีนึงไม่ใช่ นะจะอารมณ์แรงไม่แรง จะเป็นอธิบดีอารมณ์หรือเปล่า สังเกตดูมัน นะเพราะถ้าอารมณ์แรงๆมันก็เห็นชัดดีแต่ถ้าไม่แรงเนี่ยจิตมันจะ เกิดเป็นอุเบกขาแบบโง่ๆขึ้นมานะโมหะนะครอบงำจิตนะ แล้วก็เพลิดเพลินอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นนะจมหลงอยู่อย่างนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้เนื้อรู้ตัวแค่นั้นเองแล้วส่วนมาก นะเวทนาที่มันเกิดขึ้นส่วนมากก็จะเป็นอุเบกขาเวทนาเนี่ยทั้งวันเนี่ยนะจะมีโทสะโทมนัสโสมนัสแทรกเข้ามานิดๆหน่อยๆทุกข์สุขแทรกเข้ามานิดๆหน่อยๆนะส่วนมากมักจะเป็นอุเบกขาไปดูให้ดี อุเบกขานี่มันน่ากลัว อารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจกระทบเข้ามาเกิดโทสะ ไม่มีสติรู้ทัน ก็เกิดอาการโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทหงุดหงิดรำคาญเรื่อยไปนะ แต่ถ้ามีสติรู้ทันมันก็ดับไปต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละนะ อารมณ์ที่น่าชอบใจมากระทบก็เกิดโลภะขึ้นมาเกิดตัณหาขึ้นมานะตัวเดียวกันราคะอย่างเงี้ยนะ ยึดถือครอบครองแต่ถ้าสติรู้ทันเกิดแล้วมันก็ดับ ต่อให้ไม่รู้มันก็เกิดแล้วมันก็ดับอยู่อย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่า มันไม่รู้แค่นั้นเอง ไม่เข้าใจไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเกิดสติปัญญาขึ้นมาแค่นั้นนะ อารมณ์กลางๆมากระทบก็เกิดโมหะอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามีสติรู้ทันก็ดับไปเกิดความ รู้ขึ้นมานะ รู้เท่าทันอารมณ์นั้นขึ้นมาอย่างเงี้ยตอนอันนี้เป็นทางลัดของการปฏิบัติธรรมนะ บางพระสูตรพระเจ้าสอนไว้แค่นี้จริงๆนะไปดูเถอะ มีสติสัมปชัญญะรู้ทันโลภะโทสะโมหะที่เกิดขึ้นมากลายเป็นอารมณ์กรรมฐาน ไม่ใช่กลายเป็นเครื่องขัดขวาง ไอ้คำว่าอารมณ์กรรมฐานก็คือถ้าเข้าไปรู้แล้วสติปัญญามันเกิด อารมณ์กรรมฐานได้หมดนั่นแหละ แต่ถ้าอะไรก็เข้ามาแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ต่อให้นั่งดูลมหายใจอยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนั่นเอง สังเกตอยู่เนืองๆเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆ ปัญญาเกิด ไอ้คำว่าปัญญาเกิดอาจจะไม่ได้ฉลาด กับเรื่องทำมาหากินอะไรมากไปกว่าเดิมหรอกนะ แต่มันฉลาดในการจัดการกับอารมณ์ นะไม่ใช่เราจัดการนะปัญญามันจัดการของมันเองนะ ไม่ให้ค่ากับอารมณ์พวกนั้น ทุกอารมณ์มีค่าเพียงแค่ให้จิตเข้าไปรู้แค่นั้นเอง จิตที่เข้าไปรู้ได้ก็เพราะมีสติสัมปชัญญะ ควบคุมอยู่ดูแลอยู่แค่นั้นเอง จิตมันก็รู้ของมันอยู่แล้วนะไม่รู้ดีรู้ชั่วนะจิตเนี่ย มันแค่มีหน้าที่รู้อารมณ์แค่นั้นเอง จะรู้ดีรู้ชั่วอยู่ที่สติสัมปชัญญะนะทันไม่ทันแค่นั้นเอง พอมันรู้บ่อยๆบ่อยเข้ามันก็แยกแยะได้เอง นะนี่คือรูปอันนี้คือเวทนานี่คือสัญญานี่คือสังขารนี่คือวิญญาณเนี่ยเวลาเราไปอ่านในพระสูตรนะ เวลาพระเจ้าสอนให้รู้ ให้ดูขันธ์ห้ามีอยู่แค่นั้นแหละ นี่รูปนี่เวทนานี่สัญญานี่สังขารนี่วิญญาณ นะแล้วมันจะหนีได้ยังไง มันเคยแยกออกไหมล่ะเวลาเรานั่งดูตัวเองอะไรคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดูทีไรก็ตัวกูทุกทีเลย ดูทีไรก็กูโกรธกูหงุดหงิดกูชอบกูชังมันแยกขันธ์ห้าได้ที่ไหน แต่ปัญญาไม่เกิดนะแต่ปัญญาเกิดก็แยกแยะได้เองอ๋อเสียงกระทบ หูเสียงเป็นรูปขันธ์ นะโสตประสาทก็เป็นตัวรูปขันธ์จิตเข้าไปรู้อารมณ์ทางหู รู้แล้วก็ดับไป อารมณ์ที่กระทบกันก็ดับไปนะ ก่อให้เกิดความสุขทุกข์ตามมาเกิดเวทนาตามมา สัญญาขันธ์ก็ไปจำข้อมูลนั้นเอาไว้นะอย่างเงี้ยนะมีอยู่แค่นั้นขันธ์ห้าทำงาน ปัญหาคือแยกแยะได้ไหม ถ้าแยกแยะไม่ได้ก็วุ่นวายเป็นเราเป็นเขากันอยู่อย่างนี้แหละนะ เป็นชอบเป็นชัง กูเป็นโน่นกูเป็นนี่อย่างนั้นนะไม่จบไม่สิ้นนะแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่าง แก้ได้ก็แค่ชั่วคราวแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไปรู้ทันนะมันจะค่อยแก้ไขพฤติกรรมตัวเอง สังเกตนะพอรู้ทันขึ้นมานะ ไอ้ที่เคยอยากจะสอนอยากจะบอกคนอื่นอยากจะให้เขาได้พ้นจากความทุกข์มันจะเลิกทำไปเองนะเลิกวุ่นวายชาวบ้านเขาเอง ปัญญาใครปัญญามันสอนให้ตายก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้ที่สำคัญสอนตัวเองก่อน นะให้ดูตัวเอง อ่ะสวดมนต์กัน